สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง บ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้านพูดจาภาษาชาวบ้าน ฟังกันง่ายๆครับ วันนี้มาพูดคุยกันเรื่อง ปุ๋ย สูตรปุ๋ยใส่พริก ใส่สูตรไหนบ้าง พริกมันถึงจะดก พริกมันถึงจะติดดอก ฝักถึงจะดกนะครับ ซึ่งก็มีพี่น้องชาวสวนพริก ถามบ่าวต้นมาว่า ปลูกพริกใส่สูตรไหนบ้างนะครับ พริกเนี่ยนะครับ รวมทั้งพืชต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือว่ามะเขือ การใส่ปุ๋ยทางดิน แต่ละสวนนะครับ แต่ละคนแต่ละสวนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเขาก็ใส่แค่สูตรเสมอสูตรเดียวนะครับ บางคนก็เสมอสูตรสิบหก บางคนเสมอสิบห้านะครับ อย่างบ่าวต้นก็เสมอสิบห้า เสริมด้วย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ สองสูตรครับที่ใส่ เฉพาะทางดินนะครับ เพราะว่าไม่อยากซื้อหลายสูตรนะครับ ส่วนท่านที่ใส่หลายสูตร เขาก็จะใส่ตามระยะของการเจริญเติบโตของพริกนะครับ อันดับต้นๆอันดับแรกๆเริ่มจากปลูก เขาก็จะเน้นที่ตัวหน้าสูง มีไนโตรเจนสูงนะครับ พอพริกมาได้สักประมาณหนึ่ง เขาก็จะใส่ตัวกลางสูงนะครับ เพื่อเป็นการเร่งราก เร่งต้น เร่งความสมบูรณ์ความแข็งแรงนะครับ พอพริกใกล้จะติดดอก เขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นสูตรตัวท้ายสูงนะครับ ซึ่งเป็นสูตรกระตุ้นตาดอกนะครับ อันนี้คือเฉพาะทางดินนะครับ ยังไม่รวมถึงทางใบ วันนี้คุยกันเรื่องปุ๋ยทางดินนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอสิบห้าหรือว่าเสมอสิบหกเนี่ย มันก็จะมีธาตุหลักไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ รวมกันอยู่ถุงเดียว เราก็ไม่ต้องไปซื้อมาหลายถุงหลายสูตรนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเราใส่เฉพาะแค่สูตรเดียว สูตรเสมอสูตรเดียวเนี่ย บางครั้งผลผลิตของเรามันก็อาจจะไม่ได้เต็มที่นะครับ ถามว่ามันสวยไหม มันก็สวย ติดฝักติดหมากติดดอกเหมือนกัน แต่ถ้าเรา ไปดูคนที่เขาใช้ สูตรตัวท้ายสูง โดยเฉพาะตอนที่พริกเริ่มติดดอก หรือกำลังจะติดดอกเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นตัวท้ายสูง ซึ่งเป็นสูตรกระตุ้นตาดอกเป็นสูตรที่เร่งดอกเร่งผล ต่อเมื่อติดผลติดฝัก ผลก็จะ ใหญ่สมบูรณ์ นะครับ ผิวมันสวย อันนี้คือสูตรตัวท้ายสูงนะครับ ของผมก็จะใช้แค่สูตรเสมอ นะครับ จะมาเปลี่ยนเป็นสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ก็ต่อเมื่อ พริก เริ่มจะติดดอกนะครับ หรือใกล้จะติดดอก เพื่อที่จะมาช่วยในการกระตุ้นตาดอก ทำให้พริกของเราเนี่ย ติดดอกดก พอดอกมันเยอะ เวลาเขาติดฝักติดผล ก็จะดกนะครับ ส่วนทางใบผมก็ใช้ สูตรฮอร์โมนทำเองนะครับ เป็นสูตรฮอร์โมนนม ไข่ ผงชูรส เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ซึ่งวิธีการทำผมก็ได้ลงไว้ในคลิปแล้วนะครับพี่น้องก็ไปหาดูได้ ก็ฉีดทุกๆเจ็ดวันนะครับฉีดช่วงเช้า เป็นสูตรเปิดตาดอก เสริมความแข็งแรงนะครับเสริมแคลเซียมแล้วก็ ป้องกันไวรัสใบด่างด้วยนะครับโดยเฉพาะ นมนะครับเขาจะมีแคลเซียมแล้วก็ ต้านไวรัสได้นะครับเป็นนมจืดนะครับ สูตรวิธีการทำก็อยู่ในคลิปนะครับ ส่วนจะใช้นมล้วนๆผสมกับน้ำฉีด ก็ได้นะครับ ก็มีอยู่ในคลิปของบ่าวต้นพี่น้องไปหาดูได้นะครับ ซึ่งใช้แล้วก็ มันได้ผลครับพี่น้องนะครับ ถามว่า ฉีดแบบนี้มาประจำไหม หลังๆมาเนี่ยนะครับ สี่ห้า ปีมาเนี่ย ผมใช้ฮอร์โมนสูตรนี้ประจำนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ ก็ใช้ฮอร์โมนตาม ท้องตลาดทั่วไปนี่แหละครับ ก่อนที่จะมา คิดทำสูตรนี้ได้นะครับ แล้วก็เอามาแชร์เอามาบอกพี่น้อง ให้ลองไปทำดูนะครับว่า มันได้ผลจริงแท้แค่ไหน นะครับ บางทีเนี่ย มาฟังแค่บ่าวต้นพูด มันก็อาจจะไม่ใช่ ถ้าพี่น้องไม่ไปลองทำดู ถึงจะรู้ว่า มันใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงมันดกไม่ดกนะครับ สำหรับสูตร นมนมต้องเป็นนมจืดนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสนะครับ เป็นสูตรที่มีไข่ด้วยนะครับเกือบลืมไข่ เป็นสูตรที่ได้ผลจริงครับพี่น้องนะครับ ไปลองดูได้นะครับสูตรวิธีการทำอยู่ในคลิปของบ่าวต้นไปหาดูได้นะครับ วันนี้ก็พูดคุยกันหลักๆเฉพาะเรื่องปุ๋ย ปุ๋ยทางดินนะครับ ว่าใช้สูตรไหนบ้าง ก็คือการทำเกษตรเนี่ยมันเป็นสูตรไม่ตายตัวนะครับ แต่ละคนแต่ละสวน ไม่เหมือนกันนะครับ บางสวนเหมือนกันบางสวนไม่เหมือน บางสวนใช้หลายอย่างใช้หลายสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบ นะครับ หลายสูตร ก็ไม่ว่าเขานะครับเพราะว่าดินแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ บางทีเนี่ยอำเภอเดียวกันตำบลเดียวกัน หมู่บ้านเดียวกันอยู่คนละฟากฝั่ง ดินยังไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเสริมอาหารให้กับพริกของเราการใส่ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางใบปุ๋ยทางดิน ก็อาจจะเสริมไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งนั้นและทางนี้เราต้องดูที่ดินของเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า เห็นเขาใส่สูตรนั้นเราก็ใส่เหมือนกัน แล้วก็ไปโทษเขาว่า ไอ้ที่คุณบอกมานะมันไม่ใช่ มันไม่สวยมันไม่ดก ต้องดูที่ดินเราด้วยนะครับว่าดินเรามันเป็นยังไงนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ย ก่อนที่เราเริ่มจะปลูกเตรียมดินไถดินปั่นดินตากดินไว้เนี่ย เราก็ปรับสภาพดินด้วยปูนขาวนะครับ หรือพี่น้องที่มีขี้เถ้าก็ขี้เถ้าก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการปรับค่าของดิน นะครับให้ดินมันเป็นกลางนะครับ เพราะเราอาจจะไม่รู้หรอกเราไม่เคยเอาดินไปตรวจ เราไม่รู้ว่าดินเราเนี่ย มันเปรี้ยวมันเค็มหรือ มันจืดมันจางเราไม่รู้มันมีกรดมีด่างไหมเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับ สภาพดินด้วยปูนขาวไว้ก่อนนะครับ พอปลูกอะไรมันก็จะได้งามใส่ปุ๋ยมันก็จะได้สวย อันนี้จำเป็นต้องใช้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยใช้ยานะครับ เกี่ยวกับโรคของพืชทุกชนิดนะครับ แก้ไม่ได้แก้ไม่ตกใช้ยาอะไรก็ไม่ได้ผล หรืออยากได้สูตร สมุนไพรที่ไม่ต้องใช้เคมี ก็ฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มีเวลาบ่าวต้นก็จะมาตอบให้กับพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ